นี่ครับมางานแต่งคุณระพีครับ อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มางานอะไรครับ เอาพูดหน่อยสิครับ หัวเราะเดี๋ยวเอาวิดีโอนี้ให้พี่ระพีน่ะ เออเจ้าคุณคุณระพี คุณคุณ
ว่าไงคะ
มางานอะไรคะ
มางานคุณพี่
เอาเหรอคะ
ค่ะแล้วคุณล่ะคะมางานอะไร
เอามางานคุณระพีค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนก่อน นู่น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 เออ เจ้าบ่าว นี่ เพื่อนเจ้าบ่าวกำลังถ่ายรูปอยู่นะครับ เฮีย เฮียกินกาแฟอิ่มยัง <laughs>
บิ๊ก
ฮะ
มาใครเนี่ย
อืมมากับพี่นั่นแหละ นู่นเจ้าบ่าวกำลังถ่ายรูปกับแขกอยู่นู่น ใส่ชุดสีฟ้านั่นไงเจ้าบ่าว ใช่ ใช่ป่ะเขาบอกว่าใส่ชุดสีฟ้านี่ไง เออนี่ไง นี่ครับเจ้าบ่าวครับเจ้าบ่าวมาแล้วครับ โอ้ เพื่อนแขกเกลือพี่ตุ๊กสวัสดีครับ ก็เลยจำได้ <laughs> อัดวิดีโออยู่นะคะ อันนี้แพลวเพลงเหรอ
เพลงกับแพรวค่ะ
เพลงกับแพลวสวัสดีค่ะ พาลูกมาด้วยครับ นี่รอรอเจ้าบ่าวออกมานุ่นแอนนินแอนนิน นินนิน เจ้าสาวยังไม่ออกมา เข้ากล้องก่อน พี่ตุ้ม เย่
วันนี้เหมือนจะสวย
เอ็นเน่ กัญจนาครับ เดี๋ยวอัดต่อวิดีโอลงถ่ายรูปกันอยู่
จะลำปาง
ว่ามันจัดลำปางอยู่แล้ว
เออ จัดลำปางอยู่แล้วนะ อันนี้อัดวิดีโอนะ
โยมเช่าเหมาลำเครื่อง
อันนี้กำลัง อันนี้ อันนี้กำลังเมาส์มอยกันอยู่นะครับ หน้างาน
ไปงานพี่การเดี๋ยวเราเช่าเหมาลำ
ในจอมวิดีโอค่ะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
รอรอเจ้าสาวเจ้าสาวยังไม่ตื่น
เออ เจ้าสาวยังไม่ตื่น แต่งหน้าอยู
อ้าวเห่รอ
เจ้าสาวแต่งหน้าอยู่
เจ้าสาวยังไม่เสร็จ
อันนี้เขากำลังเมาส์มอยว่างานต่อไปนี่ของกาญจนาใช่ไหมที่ไหน
ลำปางค่
ลำปาง
เอ
ะ
อ เดี๋ยวรอ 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 เอา
เครื่องคูโบต้า
ละไอ้ลาพักร้อนไป ขึ้นเครื่องไปสิ พี่น้องมาแล้ว เออ แก๊งเขามาแล้ว นี่ นี่ วิดีโอ วิดีโอ โบกมือหน่อยวิดีโอ เออ ขำมา เดี๋ยวค่อยเข้าไปในงานนะครับ เอาลงไปก่อน หนึ่งวิดีโอ นี่ไงขบวนแห่ขันหมากครับพี่เอ๋ นี่ เขากำลังจะตั้งขบวนครับ ตัวน้อยตั้ง ตัวน้อยกั้นประตูเงินประตูทองด้วย อ้าว อ้าว ไม่สองคนนี้ได้ไปกั้นน่ะ
แล้วไปไปผิดคู่กันล่ะ
มา
อ่า
ไม่ใช่เดี๋ยวอัดวิดีโอ พี่การ เออ เดี๋ยวไปดูขบวนขันหมาก
ต้องถาม เจอได้ที่ไหนเอา
เจ้าบ่าวครับ ยืนเลยยืนเลย เดี๋ยว ขอดูหน้า ขอดูหน้าคน กั้นประตูเงินประตูทอง เฮ้ย
สงสารเจ้าสาวเจ้าบ่าวจังเลยหลายประตูมากเลยหลายด่าน
ไม่เป็นไรเขามีหลายซ เขามีหลายซองเขามีหลายซอง เอ้ากั้นกับเขาด้วยเหรอ
กันด้วยค่ะ
อ๋อเหรอ โห
หมายใจไว้ตั้งแต่บ้าน
อุ้ย เยอะเหลือเกิน พี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กกั้นกับเขาด้วยเหรอคะ โอ้ พี่น้อง เอาสรุปว่าไปกั้นหมดเลย กาญจนาก็กั้นกับเขาดูดิ เดี๋ยวไปยืนตรงมุมนู้นดีกว่า พี่ปัดเราไปยืนข้างหน้ากันเถอะ ไม่ได้เหรอ
นี่แหละ
มาแล้ว